พอก่อนแวนการ์ด สวัสดีครับก้าวผมแบงค์ก caster ผมนะอยู่เกม Danganronpa สอง Goodbye Despair ผมนะหลังจาก part ที่แล้วเราก็เริ่มทำแผนการจับกลุ่ม Nagito ผมนะมาดูซิว่าแผนของเราจะทำสำเร็จได้หรือไม่ครับผมนี่หลังจาก part แล้วก็จีบ Sonia เรียบร้อยครับผมเอาเป็นว่าเราได้รู้เรื่องราวของคุณเธอมาแล้วเราได้เป็นสามีของเธอจริงๆมั้ยเนี่ยผมยังไม่รู้กันครับผมนะมาติดตามกันดูก่อนดีกว่ากับแผนการจับกลุ่ม Nagito บ้า รู้สึกว่าข้างนอกมันเริ่มจะมืดขึ้นแล้ว เสียงกิ่งอะ กิ่งประตูมีใครอยู่ที่นี่กันเหรอ อืมด้วยสัญชาตญาณผมก็ยืดร่างกายขึ้นมาเออ ผมรู้ก็น่าจะเป็นไม่ Sonia ก็คาซูจิมั้งแต่ถึงอย่างนั้นผมก็รู้สึก เกรงๆอยู่บ้าง ก็ช่วยไม่ได้นี่นะใช่หมายถึงมันมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นที่เกาะนี้นี่นะ หลังจากที่บ่นกับตัวเองผมก็ค่อยๆไปเปิดประตูกระต๊อบ
Hello there.
เฮ้ยหวัดดี Hajime เออ Nagito มาทำหาอะไรเนี่ยเขาจะกำลังวางแผนจับมึงมาหากูทำไมเฮ้ยอะไรนะอ๋อแบบมีอะไรมีอะไร นี่นี่ Nagito อย่าบอกนะว่าแผนแตกแต่ทำไมทำไมมันอยู่ที่นี่วะ ฟัก กูกำลังจะมาจับมึงมึงอะไร เออนายนายทำอะไรวะ เฮ้ยถามแปลกจังเลยอะไรวะเนี่ย
That's not it.
ฉันหมายถึงพวกนายมีธุระกับฉันใช่ไหม ฮะ
Well...
เชียกิชวนฉันไปล็อบบี้เธอบอกว่าเธอมีอะไรบางอย่างอยากจะคุยกับฉันด้วยแหละ ทุกคนน่ะคงจะบอกเธอแบบนั้นใช่ไหม ให้เธอทำอย่างนั้นดิ รู้ได้ไงวะฉลาดนี่หว่าก็มันก็ฉลาดจริงอะกูไม่เสียใจไม่แปลกใจเท่าไหร่ เขารู้เรื่องแผนแล้วสินะ รู้สึกว่าจะบิงโกใช่ไหม อืม เอ้ยแต่ว่าก็พอดีเลยฉันก็มีธุระกับพวกนายเหมือนกัน ฮะมีไงมีอะไรอะ ถ้าทุกคนอยู่พร้อมกันที่ล็อบบี้แล้วก็มันก็ช่วย save เวลาฉันได้เยอะเลยนะ
Hey.
แล้วก็ฉันอยากให้นายไปที่ล็อบบี้เหมือนกันนะถึงแม้ว่านายจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแผนโดยตรงก็ตามเถอะ นี่มึงรู้หมดเลยเหรอว่าใครทำอะไรบ้างหรือยังไง รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้ว่าคาซูจิมันเก็บแผนไม่เนียนหรือว่าไอ้นี่มันฉลาดไป
I see.
อย่าที่คิดไว้เลยนะ นายเป็นคนที่ถูกทิ้งมางั้นสิเออแต่ว่ามันก็เข้าใจได้ใช่ไหม
Right?
ก็เพราะว่านายเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่ ultimate นี่นะก็ต้องถูกแบ่งแยกออกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สัตว์ <laughs> ก็ยังไม่วายด่ากูได้
Now, now.
ล้อเล่นด่าแหมทำหน้าน่ากลัวดิเอ้ยไม่เอา ตลกมึงกูไม่ขำเคป่ะ
Someone like me?
เฮ้ยอย่าจริงจังกับฉันนี่มากนะกูก็บ้าบ้าบออย่างเงี้ยแหละ
See?
เอาอะไรงี้ก็แล้วแต่รีบไปที่ล็อบบี้กันเลยนะไหม ฉันไม่รู้รายละเอียดของแผนของนายหรอกนะแต่ว่าฉันก็จะลองดูแล้วกันเออ อยากจะรู้จังเลยนะว่าพวกนายจะทำอะไรกับฉัน ตอนที่เรามาที่เกาะนี้ครั้งแรกพวกเราก็เป็นเพื่อนและก็สำรวจเกาะด้วยกันใช่ไหมงั้นก็ไปกันเลยดีกว่าไหม เฮ้ย เออไป อยากรู้ใช่ไหมแผนอะไรเดี๋ยวกูจะนำมึงไป
Yep.
ได้ <laughs> ฉันก็ไม่รู้นะมันคิดอะไรอยู่แต่ว่าตราบใดที่เราจะจับมันได้เราก็ยังได้เปรียบอยู่ ฉันจะไม่ปล่อยให้มันทำตามใจชอบและไอ้เปรตรู้รู้ทันทุกเรื่องนี่มึงโดนกูแน่กูบอกเลยกูจะล่อมึงเอง ตอนแรกเชียกิต้องเป็นคนล่อไปแต่ว่าเดี๋ยวกูจะล่อมึงเองมึงโดนกูล่อแน่มึงล่อมึงแน่ <laughs> ฟังดูแปลกๆนะล่อมึงแน่ เบสยืนทำด้วยอะไรมาเด้ย้ายกูไปใช่ไหมได้มึงมา ยืนทำอะไร ฉันไม่รู้นะว่านายวางแผนอะไรกันแต่ก็อย่างที่บอกไปฉันก็อยากจะคุยกับพวกนายเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามันบังเอิญดีเหรอ มันเหมือนกับว่าพวกเราทั้งสองฝ่ายอยากจะคุยกันเลยเนี่ย จะไม่ปล่อยให้มึงทำตามใจชอบแล้ว ขำมันเยอะทุยกูรำคาญจับแม่งนะจับได้ปุ๊บนะจับแม่งแขวนคอเลยเว้ยอากาเนะนะ ต่อยมันด้วยนะถ้าคราวนี้เธอไม่ต่อยนะฉันจะต่อยมันเองเว้ยกูไม่ไหวแล้วนะ ไปเลย ไปที่ล็อบบี้ ถ้าเชียกิมาเรียก Nagito แผนก็น่าจะเริ่มขึ้นแล้วอืมเรียกไปแล้วใช่ไหม ฟูจิโกะและอากาเนะน่าจะรออยู่ข้างในเพื่อ Nagito
Jeez.
อะไรแล้ว Hajime ฮะอ้าวมึงเป็นหาอะไรยืนถืออะไร กูไม่ได้เกรงไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละ เฮ้ยโอ้ยนายนี่เป็นนักแสดงที่กากว่ะ มึงแสดงแล้วเขาไม่ดีเลย โอเคงั้นก็ถ้าเกิดนายจะช้าอย่างนั้นแล้วก็งั้นฉันเข้าไปก่อนก็ได้ อืมดีมาก อย่างที่ผมกำลังลังเลอยู่หน้าประตู Nagito แม่งก็เดินผ่านผมเข้าไปอืมล็อบบี้โรงแรมด้วยตัวเองดีมาก <laughs> แล้วก็เมื่อตอนนั้นเกิดขึ้น เสร็จไหม เรียบร้อยผมนะชาร์จมันดีมากอากาเนะ
I got him!
เอาล่ะจับแม่งได้แล้วเฮ้ย เอออะไรวะ
Um, what are you doing?
เอ อ พวกนายทำอะไรวะเนี่ย
Don't judge us for this.
เฮ้ยอย่ามาตัดสินเรานะเว้ยพวกเราจำเป็นจะต้องมัดมึงไว้ว่ะเอาจริง
We're gonna tie you up. Tie me up.
มัดกูแย่เหรอ
There's no use struggling!
อ่าไม่ไม่มีประโยชน์ที่นายจะขัดขืนนะเว้ยบอกเลย
But I'm not struggling.
แต่ก็ไม่ได้ขัดขืนด้วย ฮะ
What? What the hell?
เฮ้อเฮ้ออะไรเ ฮ้ย
You're being strangely cooperative.
เออไอ้นี่มันให้ความร่วมมือแบบแปลกๆเว้ยเฮ้ย
Who cares? Just tie him up before it's too late.
เฮ้ยใคร ไปสนมันเล่าเฮ้ยมัดมัดเร็วมัดก่อนที่มันจะสายเกินไปมัดเร็ว อืม
You guys are really
พวกนายนี่มันน่าผิดหวังซะจริง อีกนานแค่ไหนที่นายจะทำอะไรที่มันคิดได้แค่ระยะสั้นๆเลยแบบเนี้ยฮะ
You gotta look at the big picture, you know.
นายควรจะมองไปที่ภาพรวมที่มันใหญ่กว่าเดิมนะรู้ไหม และอะไรเนี่ยโอ้นิ่มๆหลังคอกูเนี่ยเออโอ้ยนิ่มเกินไปแล้วเงี้ยยุ่งน่ะเออเออนิ่มดีดุนหน่อยเออ ทุย
Huh? What are you talking about?
ฮะมึงพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ยฮะ
It's fine if you don't understand.
มันก็โอเคถ้าพวกนายจะไม่เข้าใจกันพวกนายก็เห็นจุดจบก่อนที่จะรู้เรื่องเองอะแหละ
Now then, let's begin.
เอาละ มาเริ่มกันดีกว่า
The beginning of the end of Jabberwock Island!
การเริ่มต้น ของจุดจบของเกาะเจมวอล์กไอแลนด์ และตอนที่มันเกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตาเราเราก็มีได้เจอกับแสงสว่างจ้า โอ้โอ้ยคาซุจิบอมบึ้มเหรอเมื่อกี้โซดาแม่งปลิวเลยผมนะเอ๊ะ โดนบึ้มแม่งปลิวเลยเมื่อกี้ท่านเห็นป่ะแวบเดียวเมื่อกี้โอ้ อากาศสั่นไหว แรงระเบิดจากความมืดมันโอ้มันดูดกลืนผมผมมองไม่ค่อยเห็นทุกสิ่ง ผมคงจะเสียสติไป ไม่นานหลังจากที่แรงระเบิดนั้นผมก็สามารถเปิดตาออกมาได้ค่อยๆ อู้หู Nagito แม่งบึ้มบ้านนะผมนะ เออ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 มันมันมันเกิดเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย คำพูดที่มันออกจากปากผมแต่มันก็หายไปก่อนที่มันจะมาถึงหูของผม มันถูกจมลงไปด้วยเสียงแห่งการหัวเราะที่โคตรน่าหวาดกลัว ผมลองมองไปตามทางที่เสียงหัวเราะนั้นมันส่งมา ไอ้สัส โอเคครับผมนะ Nagito มันไปแล้วครับผมนะ <laughs> มันกูไม่กลับอีกต่อไปแล้วมันบ้านบึ้มมันบึ้มบ้านแล้วครับผมนะ
It's amazing!
มันสุดยอดมากประทัดที่สุดยอดแบบนี้มันช่างเข้ากับจุดเริ่มต้นของจุดจบซะจริงอ่ะ มันจบแล้ว
This is the end.
นี่คือจุดจบ
The killings are done for good.
การฆาตกรรมมันจบสิ้นไปแล้ว
Scapegoating the weak in the name.
แพ้รับบาปที่อ่อนแอในชื่อของความว่ายุติธรรมในขณะที่ความกลัวว่าคนอื่นจะมาแทงนายจากข้าง หลัง
This game of self-righteous hypocrisy ends now!
เกมหาเหี่ยวๆอะไรแบบนี้จบแม่ง แล้ว
And to do that,
และพอทำอย่างนั้น
I will destroy Jabberwock Island!
ฉันจะ ทำลายเกาะแจ็บเบอร์วอล์ก <laughs> อ๋อ ก็ที่บอกว่าอาจจะเป็นเกมฆาตกรรมสุดท้ายไม่ต้องเตรียมแรงจูงใจเพราะมันจะบึ้มเกาะใช่ไหมจะไม่ต้องมีที่ให้ฆาตกรรมอะไรแบบนี้ Holy shit
What do you mean?
มึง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 หมายความยังไงวะเนี่ย
That was just a little demonstration.
มันก็แค่คำเปรียบเปรยเล็กๆน้อยๆนั่นคือผมว่าทำไมมันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบไงล่ะ
The actual bomb I'm going to use isn't nearly as weak.
ระเบิดจริงๆ ที่จะใช้น่ะมันไม่อ่อนแอแบบนี้หรอกนะเว้ย เออ ระเบิดจริงเหรอ ระเบิดเหรอ
I've set up a large number of bombs in a certain area of the island.
ฉันได้วางระเบิดที่ มันใหญ่มากและก็หลาย อันไว้ตามพื้นที่ต่างๆในเกาะนี้
If all those bombs explode,
และถ้าเกิดระเบิดทุกอันมันระเบิดแล้วก็
the force will be enough to wipe out this entire island!
แรงระเบิดมันก็จะเพียง พอที่จะทำให้เกาะทั้งเกาะนี้มันหายไป
What the hell are you saying?
มึงมึง มึงมึงพูดเรื่องบ้าแล้วเดี๋ยวฮะถ้าถ้าถ้ามึงทำอย่างนั้นแล้วก็
If you do that... Of course, I doubt we'll walk away from this unharmed.
แน่นอน ฉันก็ไม่สามารถที่เดินออกไปโดยที่ไม่โดนอะไรอยู่แล้ว
But...
แต่ว่านะมันไม่มีทางอื่นต่อไปแล้ว นักแสดงก็ถูกคาดหวังให้ออกจากเวทีตอนที่จอสุดท้ายมาถึงใช่ไหม
Is this bastard serious?
อ่าไอ้ไอ้โง่นี่แม่งไม่เอาจริงเหรอวะเนี่ยไอ้ชิบหาย
Nagito, please stop!
นากิโตะอยู่เถอะค่ะ
Uh, are you crazy or something?
เนี่ยนายนายบ้าหรือเป็นหาหรือวะเนี่ยฮะ เออเพิ่งรู้เหรอ
No.
ไม่
Not it.
ไม่ใช่หรอก
I'm not the crazy one here.
ฉันไม่ใช่ คนที่บ้าตรง นี้คนที่บ้าจริงๆน่ะ
The one who's really crazy is...
คือใคร
What?
อ้าวโผล่มาด้วยอีกคน โห้ยโห้ยโห้ยหาบักฮานมึงนี่ กูนี่ช็อกเลยนะเนี่ย Holy shit เอาจริงเลยนะเฮ้ยฉันช็อกมากเลยนั่นคือสิ่งที่ฉันพูดได้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แล้วเว้ย
Emergency! Emergency!
ระเบิดฉันได้ตั้งเวลาไว้แล้วมันจะระเบิดตอนสองวันต่อจากนี้ตอนเที่ยง ฉันเตรียมระเบิดที่มีพลังสูงมากมายและอันที่ระเบิดไปเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกูบอกเลย ถ้าตามการคำนวณของฉันนะมันจะมีแรงมากพอที่ระเบิดได้ทั้งเกาะเลย นั่นหมายความว่าอีกสองวันตอนเที่ยงเกาะนี้มึงจมทะเลแน่นอน มามึงเอาจริงเหรอ
Well...
เอ้ยนายคิดว่าฉันจะล้อเล่นหนักขนาดนี้หรือไงเออถึงกูจะตลกแต่ก็มีขอบเขตด้วย
You.
โอ้อากาเนะโดนบึ้มโดนแรงบึ้มครับผมนะสะบักสะบอมเลยแต่ที่ที่ไหนมึงมึงไปวางที่ไหนวะ เอ้ยบอกไม่ได้เออ
How about it?
มันก็ง่ายนะที่เกิดปล่อยให้เรื่องทุกอย่างเป็นการพวกมึงไปหากันเองแต่ว่ามันก็จะไม่แฟร์ใช่ไหม งั้นเอางี้เป็นไง ถ้าเกิดผู้ทรยศออกมาแล้วเปิดเผยตัวเองแล้วก็ฉันจะบอกให้ว่ากูซ่อนระเบิดที่ไหนเว้ย อ๋อใช้วิธีนี้บังคับให้ผู้ทรยศยอมรับตัวเองเหรอ ฮะ คิดได้แค่นี้อีกเหรอ <laughs> ชิต
Emergency!
ว้าวว้าวว้าวไม่เกิดขึ้นในโลกนี้กันแน่ ทุกคนเป็นไรมา
Hey!
มาน่าน่าน่าเอ้ยอย่าไปขวางนะ Nagito มันกำลังอยู่ในช่วงของการที่จะลากคนทรยศออกมานะเว้ย ฮาวาวาวา นานา Nagito นานาวางแผนอะไรนะ แล้วกูต้องบอกเลยให้กูบอกไปเมื่อกี้มึงอยู่ฟังไอ้ทุกคนคนอื่นที่ได้ฟังเล่าให้แม่งดิ <laughs> กูกูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้แสด แหมไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง ไม่ไม่ไม่มีประโยชน์แล้วใช่หมายถึงผู้ทรยศไม่มีทางเปิดเผยตัวเองด้วยตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม
Why?
เฮ้มันหมายความว่ายังไงกันนะ ทำไมโมนามิพูดอย่างนั้นทำไมโมนามิถึงรู้ว่าผู้ทรยศจะไม่เปิดเผยตัวเองราวกับเธอรู้ว่าผู้ทรยศเป็นใคร และรู้ว่าเขาจะทำอะไร ที่ฉันต้องพูดอ่ะอ้าวอ้าวเป็นไงอ่ะ งงกับสาวคนนี้ไว้ น่าน่าน่าโอ้ยพวกนายไม่อย่าไปจ้องตากันนานอย่างนั้นดิโอ้ยฉันเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นมาแทนแล้วเอ้ยฉันกังวลนะเนี่ย เฮ้ยอย่าเอาแต่ยืนอย่างนั้นน่ะทำไมมึงไม่หยุดมันน่ะเกาะมึงระเบิดน่ะ ฮะหยุดมันแล้วทำไมฉันต้องหยุดมันด้วยวะ กฎไงจำได้เปล่าแบ็คเคนน่ะสามารถฆ่าคนได้แค่สองคนถูกต้องไหม ถ้าเกิดมันบึ้มทั้งเกาะมันฆ่ามากกว่าสองคนแน่นอนมึงคิดดูดิบวกเลขเป็นเปล่า อ๋อแม่งเอ้ยมีความจำที่ดีชิ <laughs> นั่นที่นายบอกแหละก็ถ้าเกิดนักเรียนทำลายกฎฉันก็ต้องลงโทษถั่วต้ม
Right?
แต่ว่าก็ต่อเมื่อคนคนนั้นเขาทำลายกฎแล้วใช่ไหม นายไม่สามารถลงโทษสำหรับคนที่จะทำลายกฎก่อนที่เขาจะทำลายใช่ไหมคุณยังไม่ฆ่าไงเฮ้
That's right!
อ่าใช่ถูกต้องใช่ต้องนายต้องทำลายกฎก่อนถ้าเกิดยังไม่ทำลายกฎก็ไม่ขัดกฎเคป่ะ
Too bad!
ดังนั้นตอนนี้ไม่ทันจะทำอะไรได้เว้ย ดีฮ่าฮ่าฮ่าเลยวะเนี่ยฮะ
You're so
การลงโทษมันต้องเกิดขึ้นหลังจากการกระทำอยู่แล้วเว้ยไม่ใช่ก่อนการกระทำมันเป็นกฎง่ายๆของสังคมมึงไม่รู้เหรอฮะเรียนสังคมป่ะมึง
Hey.
แต่ที่อย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องกังวลกับเรื่องนั้นตั้งแต่แรกแล้ว ตราบใดที่ฆาตกรออกมาแล้วก็ทุกอย่างก็จะคลี่คลายแบบสันติสุขนะ
This is exciting!
ทุกอย่างจะโอเคฉันชัวร์เลยว่าทุกอย่างมันจะต้องไปได้ดีแน่นอนจนถึงตอนจบนั่นแหละ ก็เพราะว่าช่วงเวลาที่เราใช้ร่วมกันมาตลอดฉันเชื่อในพวกนายนะ และเหนือสิ่งอื่นใดฉันเชื่อในความสามารถ ultimate lucky กูโชคดี ดังนั้นทุกอย่างที่ต้องโอเคแน่นอน หลังจากที่มันพูดมันก็เดินจากไป เขาเดินจากไปดื้อๆเลยหลังจากที่มันบึ้มบ้านกู <laughs> ผมไม่สามารถหยุดมันได้เลย ผมรู้สึกหวาดกลัว Nagito แล้วตอนนี้ ไอ้ความบ้าบอของไอ้ที่ Nagito แม่งทำโหมันเริ่มจะดูดกลืนเข้ามาในกระดูกผมแล้ว ไม่คาดหวังเลยว่ามันจะมาได้ขนาดนี้มันจะทำขนาดนี้ อี กาแฟแป๊บ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ Nagito นี่มันพึ่งพาได้เว้ยฉันไม่ต้องทำหาเหวอะไรเลยมันก็ช่วยทำให้เรื่องมันเอ็กไซขึ้นเออเว้ย อืมเงียบเว้ยโมนามิ ไอ้ไอ้ฮานั่นฉันไม่ยกให้มันแน่นอนเลย
Damn it!
แบบแม่งเอ้ยมันเอาจริงหรือว่าเกิดเรื่องระเบิดเนี่ยเหรอ
Hey, hey!
อ่าตราบใดที่ผู้ทรยศออกมาเขาบอกว่าเขาจะบอกว่าเขาวางระเบิดไว้ที่ไหนใช่ใช่ไหม นั่นนั่นคือเป้าหมายเขางั้นเหรอ
Damn it!
ดังนั้นก็ขอร้องแหละครับนะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นใครขอขอร้องสักคนนะออกมายอมรับทีเถอะนะฮะ <laughs> นะกูขอร้องแล้วนะกูไม่รู้ว่าใครแต่เดี๋ยวขอร้องแล้วนะ อืม แล้วมันปิดบังมาจนถึงตอนนี้คงไม่มายอมรับเพียงเพราะ Nagito หรอกมั้ง ก็ผมไม่รู้ไงไม่รู้ว่าผู้ทรยศมันจำได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ ถ้ามันจำได้แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกมายอมรับด้วยเหตุการณ์นี้หรอกมันปิดบังมาขนาดนี้แล้วอะ ไม่ว่าผมจะรอนานแค่ไหนก็ไม่มีใครที่อยากจะออกมาเลย ยังคงปิดกันต่อไป สิ่งที่ Nagito พูดเมื่อวาน ชิล่าคาเดี๋ยวต้องทำเสียงกับมันชิล่าคาสุทยศถึงแม้จะใช้ชีวิตของฉันตามเนี่ยมันพูดประมาณเนี้ย ผมเข้าใจแล้วว่ามันหมายความว่ายังไง Nagito เอาเกาะทั้งเกาะนี้เป็นตัวประกันเพื่อจะสร้างสถานการณ์ให้ผู้ทรยศต้องออกมา นั่นคือเป้าหมายของ Nagito แต่ว่าเขาวางแผนอะไรเล่าถ้าเกิดผู้ทรยศมันไม่ยอมออกมา นี่เขาจะระเบิดทั้งเกาะจริงๆเหรอกูตายนะ <laughs> เดี๋ยวฟาด อืม
Ahem!
แหมโรงเรียนฮอปพี่กันเนี่ยตอนตอนเช้าเมื่อวานมันก็นอนกันได้เนาะระเบิดขึ้นมันก็ยังนอนกันได้สุขใสดีอ่ะกูปลุกให้
Now then!
โอเคนะอืม อืม ผมพักผ่อนหลังจากที่ระเบิดเมื่อวานแต่ว่าร่างกายผมก็ยังเจ็บอยู่กูโดนระเบิดด้วยเนี่ยแม่ง เฮ้ยมีเสียงสั่นแล้วก็เสียงเหล็กมันยังสั่นอยู่ในหูงี้งี้อยู่ในหูเลยโหหลังหัวกูรู้สึกร้อนเว้ยผมคิดอะไรตรงๆไม่ค่อยได้ แต่ว่าผมก็ไม่สามารถใช้เวลาทั้งวันในการแต่พัก ผมต้องออกมาจากกระต๊อบ จะว่าไปมันบึ้มภัตตาคารใช่ไหมเรายังใช้ที่เป็นการเป็นที่นัดเราได้อยู่ปะ อ้าว ดูข้างนอกแล้วก็ได้ไปไม่ได้เป็นอะไรมากนะแต่ข้างในนี่เละเลยอะฮอบบี้ อ้าวมึงอะไร เฮ้ยมึงใช่ไหมมึงพูดอะไรใช่ไหมมึงใช่ไหม มึงพูดเรื่องบ้าอะไรอีก แล้วยอมรับเถอะเร็วๆยอมรับได้แล้ว ถ้ามึงไม่ทำแล้วก็พวกเราตายนะเว้ย กูไม่ใช่ผู้ทรยศกูยอมรับไปพวกมึงก็ตายอยู่ดี
Damn it!
เฮ้ยกูขอร้องล่ะนะไม่ว่าจะเป็นใครยอมรับเถอะช่วยกูหน่อย ทำใจดีๆหน่อยคาซูจิมึงบ่นไปก็ไม่เปลี่ยนอะไรหรอกฮาเหว กูรู้นะแล้วเราทำไงเรา เราต้องลองคิดดูอืมคิดกับคนอื่นด้วยงั้นก็รีบไปที่ภัตตาคารได้แล้วยืนบ่นเลยตรงนี้ แม่งเอ้ย ทำอะไรได้วะไงไงอากันเนะเมื่อวานโดนบึ้มเลย
Yo!
อ่านายนี่เอง ทำไมทำท่า เธอเต็มไปด้วยเหงื่อนี่ทำอะไร ฉันกำลังตามหา Nagito อยู่ไอ้เรื่องพุทธยศนี่มันกวนใจฉันชิบหาย
I won't forgive you.
ฉันต้องอัดแม่งให้ได้ต้องให้ทำให้มันบอกว่าระเบิดที่ไหนที่ได้เวน แต่ว่าฉันหาไม่เจอที่ไหนเลยไม่ซ่อนหรืออะไรวะเนี่ยฮะ
Damn it.
แม่งไงฉันเริ่มหิวแล้วกลายภัตตาคารดีกว่าอ้าว <laughs> อากาเนะรู้สึกโมโหมากมันก็ make sense หลังจากเรื่องเมื่อวานนะ แม่งเอ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเราวะทีเนี้ย โดนบึ้มเลย <laughs> โดนบึ้มซะสะบักสะบอม เจ้าไปเมื่อวานไม่เห็นเชียร์กี่เลยสักครั้งนี่ ใช่ไหมเออผมเพิ่งจะคิดได้นะ ตอนเหตุการณ์ระเบิดเมื่อวานไม่มีเชียร์กี่อยู่ที่นั่นเลย Sonia โผล่มาผมจะได้มี Sonia พูดมาอยู่แต่ว่าเชียร์กี่ไม่โผล่มาเลย เธอไม่พูดอะไรในในเหตุการณ์นั้นเลยแค่คนเดียวใช่ไหมเธอเป็นคนเดียวที่ไม่พูดอะไรในเหตุการณ์นั้น ทำไมเธอหายไปไหนวะเออเมื่อวานจิกิหายไปไหน หรือผมคิดไปเอง หรือเธอพูดอะไรขึ้นมาผมจำไม่ได้ว่าผมได้ยินเสียงเธอพูดสักครั้งหนึ่งนะ ไม่รู้ดิ แน่เธอก็อยู่นี่นะ
Yo.
เฮ้ย Hajime ไงมึงวะ ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะกูนี่แทบจะขยับไม่ได้เลยบอกเลย
Huh.
งั้นมึงก็โอเคอยู่ <laughs> เอ้ยไม่โอเคไว้หูกูยังสั่นแงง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 ในหูกูเนี่ย
This is bad. Damn it!
แม่งเอ้ยหูกูแม่งจะหูหนวกไปเนี่ยโอ้ยจะต้องรีบให้หมอดูแล้ว
Um.
งั้นเราจะทำยังไงต่อไปดีอ่ะ
However.
เราจะทำอะไรได้ล่ะคะ
Hmm.
เฮ้ยเป็นปัญหาจริงนะถ้าเกิดผู้ทรยศออกมาปัญหาก็จบแล้วเปล่าวะ มึงมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่อากาเนะไปหาไม่เจอแล้วมึงอยู่มึงโผล่มา นี่ Nagito เพิ่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
Hey.
อ้าวอรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องผมเพื่อนผมก็แค่มาเพื่อที่ให้แรงจูงใจพวกนายก็พวกนายมัวแต่เอื่อยเฉยอยู่ได้เนี่ยฮะ ฉันบอกไปเมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอว่าระเบิดถูกตั้งให้ระเบิดอีกสองวันตอนเที่ยงนะ แล้วนายก็เหลือแค่วันเดียวนะเว้ยรีบๆหน่อยแล้ว
I mean...
นะรีบๆเหรอฉันไม่ใช่คนที่จะออกไปนะผู้ทรยศใช่ไหมล่ะแล้วมันใครอ่ะ มันก็จริงอะนะ แต่ว่าถึงแม้ว่ามันขึ้นอยู่กับผู้ทรยศก็ตามแต่ท่าทีของนายนี่มันไม่ใช่เลยที่น่าชื่นชมซะเลย
Isn't that right?
ฉันหมายถึงความหวังที่แท้จริงมันเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนายเผชิญหน้ากับความสิ้นหวังที่มันยากๆที่มันอยู่ต่อหน้านายถูกต้องไหม แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นพวกนายกลับทำท่าที่จะยอมแพ้กันซะแล้วนี่หมายความยังไงกันเนี่ยฮะ หรือว่านี่ก็คือขีดจำกัดของพวกนายกันฮะถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ทำให้ฉันขำเลยฮะที่ฉันเคยเรียกพวกนายว่าสัญลักษณ์แห่งความหวังอ่ะโอ๊ยกาก
You.
อ่ะไอ้โง่ไอ้มึงมึงเงียบไปนะ
Now, now.
น่าน่าใจเย็นก่อนจัดเสื้อผ้าของเธอให้ดีหน่อยแล้วเดี๋ยวมันจะทะลักออกมา ฉันอุตส่าห์ใช้เวลาในการที่จะมาบอกคำใบ้พวกนายแบบดีๆเลยนะเว้ย มันจะแย่ไหมถ้าเกิดฉันเปลี่ยนใจฮะ นะ มันบอกว่ามันจะใบ้อะ ใบ้หาอะไรอะ อ่ะมามา <laughs> Nagito ใบ้อะไร
I'm glad.
เออนายมีความหวังขึ้นมาแล้วเหรอ อุ้ยกูรู้สึก happy เออ กูบอกให้มึงมีความหวังแก แหมใครไอ้ตอนเรื่องนั้นเรารีบๆบอกมาเร็ว ใบ้อะไรอะกูเอาใบ้ก็เอา
Well...
เออ ก็นะมันเป็นเกี่ยวกับสถานที่ที่ระเบิดมันซ่อนอยู่แล้ว ฉันซ่อนมันไว้ในสถานที่ที่นายไม่เคยไปมาก่อน
Huh?
เอ๊ะ สถานที่ที่พวกเราไม่ได้ไปมาก่อนเลยคะ แปลว่าแล้วมันจะเป็นที่ไหนเรายังไม่ได้ไปไหนในเกาะนี้เหรอ
You pissed me off.
ฉันไม่ต้องการคำใบ้อะไรทั้งนั้นแหละ
I'll beat you up!
มึงบอกคำตอบกูมาที่มึงไม่ทำนะ กูจะให้มึงคายออกมา
Hey, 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 hey!
เฮ้หยุดหยุดนะจะเกิดอะไรขึ้นเล่าถ้าเกิดมันระเบิดระเบิดอีกอันหนึ่งอะฮะ
Yep.
ใช่ คิดได้ถูกต้อง
Hey.
ถ้าพวกนายมีเวลาจะมาทำการต่อต้านฉันแล้วก็พวกนายควรจะไปหาระเบิดกันได้แล้วไหม ไงเดี๋ยวฉันจะบีบนายชิ้นทีหลัง
Wow.
เอ้ยน่ากลัวจังเลย <laughs> นะ
Hey.
ทำไมนายถึงให้คำใบ้เราวะ
See?
ก็นะถ้าเกิดผู้ทรยศเห็นเพื่อนๆเขาทำงานหนักเขาอาจจะรู้สึกอยากจะออกมาก็ได้ใครจะรู้นี่นะ ใครไปสนเล่าผู้ทรยศอาจจะไม่มีอยู่แล้วด้วยซ้ำเหรอ
You.
สิ่งเราต้องทำคือต้องหาระเบิดให้ได้ใช่ไหม
Hmm.
เราไปกัน
<laughs>
เฮ้ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
I...
อ๋อแล้วก็นะฉันจะรออยู่ที่นี่แหละถ้าเกิดพวกนายอยากจะเปิดเผยตัวก็มาหาฉันได้ตลอดเวลาเลยนะ
Right?
ไม่ว่าจะเป็นคุณท่านหรือว่าคุณหญิงผู้ทรยศเอ๋ย <laughs> อืม เราก็ออกมาจากภัตตาคารที่ Nagito ไม่ก็ขำอยู่ข้างหลังเรา ปล่อยแม่งขำไป โอเคมันจะรออยู่ที่นี่รอให้คนมาสารภาพกันที่นี่
Why?
กาซุยจิมึงหยุดกูทำไมวะกูจะต่อยแม่งอีกแล้วนี่กูยังไม่ต่อยสักทีเดียว
Huh?
หาเธอพูดถึงเรื่องบ้าเลยวะ <laughs> ถ้าเกิดไม่หยุดกูนะกูจะบีบแม่งเป็นชิ้นๆเลยหานั่นน่ะ
You.
Bastard!
เธอนี่แม่งก็คึกคักซะเหลือเกินอีโง่เอ้ยใจเย็นหน่อยชิบหาย
Everyone!
สำคัญกว่านั้นเลยนะคะพวกเรารีบไปที่ซากปรักหักพังกันดีกว่าค่ะ
Hmm.
ฮะซากปรักหักพังเหรอ
Please listen!
Nagito บอกว่าระเบิดซ่อนอยู่ในสถานที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนใช่ไหมคะ หลังประตูนั้นเราไม่เคยไปมา ก่อนถูกต้อง
So just as I thought.
คุณ Sonia ก็คิดได้ดีเนาะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ข้างในซากปรักหักพังก็เป็นสถานที่เดียวฉันคิดได้ค่ะใช่ ที่เราจะเข้าไปได้ จนถึงตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ตรงนั้นที่เราไม่เข้าไปกัน
Well.
ไม่ มีอีกที่หนึ่งเหมือนกันเออที่ไหนอะ ที่ไหนนะเออปราสาทของสวนสนุกอะมันชื่อว่าอะไรเด้อ
Huh?
หานายพูดถึงปราสาทนัตสึเมะเหรอ ที่ไหนวะ
Hey, hey, hey!
เธอไม่เข้าใจเลยปราสาทเนซุมิตหาอ๋อมันชื่อนั้นเดี๋ยวผมลืมชื่อมันไปแล้ว งั้นเราก็มีสถานที่สองที่ให้เราเลือกไปสินะ อืมแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปที่ซากปรักหักพังได้โดยไม่มีรหัสนะแล้วเราทำไงอ่ะก็ต้องไปหาไปหาที่ปราสาทใช่ไหมล่ะ
Like...
รหัสงั้นเหรอฉันคิดว่าเราก็ยังไม่มีเบาะแสเรื่องนั้นสินะ ใช่ใช่ Final Death Room นอกจาก Nagito ก็ยังไม่มีใครเข้าไปใช่ไหมแน่นอนว่านอกจากกันดั้มแต่กันดั้มก็ตายไปแล้วสมมุติว่ามันเอาระเบิดไปเซตไว้ที่ห้อง Final Death Room แต่เราก็ต้องเล่นเกมเพื่อจะเข้าไปป่ะ ชิบหายแล้วใช่ไหมว่าถ้าเกิดมันอยู่ในปราสาทผมว่ามันจะซ่อนในห้อง Final Death Room ต้องให้พวกเราไปเล่นเกมเพื่อที่จะเข้าไปปลดระเบิดอะไรเงี้ยชิบหายแล้ว
Hey, hey.
นั่นก็น่าจะหมายถึง Nagito เหมือนกันนะเขาไม่น่าจะเข้าไปได้หรอกถ้าไม่มีรหัสเหมือนกันใช่ไหมใช่มันก็ไม่น่าจะเข้าไปได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ยากที่จะคิดนะว่าระเบิดอยู่ข้างในซากปรักหักพังใช่ไหมอืม งั้นเราควรจะไปลองที่ปราสาทเนซูมิก่อนนะ
Are we screwed?
แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันอันตรายเลยฉันหมายถึงถ้าเกิด Nagito มันวางกับดักเอาไว้แล้ว
Jeez.
กับดักโมโนคุมะกับดักโมนามิคราวนี้ก็กับดักไอฮา Nagito
Dumbass.
ถ้าเกิดเรากังวลหาเหวอะไรพวกนั้นเราก็ไม่ทำหาอะไรได้หรอกโง่เอ้ย
You.
นายก็คึกไปเหมือนกันแหละแล้วบอกกูเอ๊ะ เหมือนกันอืม ไง
Hey.
ยังไงก็แล้วแต่พวกเราก็ควรจะลองดูหน่อยนะเราไม่มีเวลาที่จะมัวแต่ยืนเราไม่ทำอะไรแล้ว
All right!
เอาหลังก็รีบไปกันเลย ไปอย่างรวดเร็วความเร็วสูง เอาล่ะพวกเราก็จะรีบไปที่ปราสาทเนซูมิกันก่อน แต่โอเคงั้นผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะก็จบไปแล้วสำหรับแผนการลอบจับ Nagito พลาดไม่เป็นท่าผมนะหนำซ้ำยังถูกบังคับให้ไปหาระเบิดที่ซ่อนอยู่อีก มันก็ยังอุตส่าห์ใจดีใบ้ให้เรารู้นะว่าเป็นสถานที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อน แทนที่มันจะรอให้ผู้ทรยศมาเปิดเผยตัวตนอย่างเดียว แต่ว่า ก็ไม่รู้ผมคิดว่าผู้ทรยศน่าจะไม่มาแล้วมั้งจังหวะนี้เราคงต้องหาระเบิดให้ได้ใช่ไหมล่ะ part หน้าเรามาหากันแล้วกันว่าหาเจอไหมถ้าหาไม่เจอแล้ว Nagito มันจะบึ้มเกาะจริงไหมและพวกเราจะตายกันหมดจริงไหมเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ part หน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง เยี่ยมมากเวน